สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นี่งานอวดล้วนๆเลยนะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆพี่ๆและน้องๆเห็นก็เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆของผมเองที่ทำให้ผมหายไปจาก channel ประมาณ 6 เดือนเศษก็ด้วยเหตุผลนี่แหละครับผม เราก็อยากดูแลเขาให้มันเต็มที่นะ ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่ใช่เป็นคลิปเกมหรือว่าคลิปอะไรก็อยากจะให้เป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วก็เป็นคลิปที่เล่าเรื่องต่างๆที่ผ่านมาของปีนี้นะครับ ปีนี้ก็ผ่านมาหลายอย่างครับ ทั้งไอ้เจ้าตัวน้อยตัวนี้นะฮะ แล้วก็การทำงาน รวมถึงการเป็นจิตอาสาให้กับสังคม สำหรับปีนี้ก็ได้ลงแข่งขันมากมายครับ ก็จะมาเล่าในคลิปนี้ให้มันจบภายใน 3-4 นาทีเท่านั้นสำหรับเรื่องที่ 2 ที่ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนเล็กๆของทีมพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ ก็ได้มีโอกาสไปประกวดในงาน Tista Award ครับ ก็ในหมวดของ e-inclusion กับ e-community นะฮะ ผมก็เป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดครับ ก็คือเราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศนะ ก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่ศรีลังกา แต่แล้วเราก็ผิดหวังเพราะว่าเราก็ไปแพ้ประเทศปากีสถานนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็กลับมาแล้วเราก็มาปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีก ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าภูมิใจครับที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ส่วนอีกเรื่องนึงก็จะเป็นในเรื่องของจิตอาสาฮะ ก็ผมก็ได้เสือกเข้าไปอีกครับ ผมนี่ขี้เสือกฮะ เข้าไปหลายกลุ่มครับ ก็ได้เข้าไปในกลุ่มของบอกบุญทูเดย์ฮะ เราอาจจะไปหมู่บ้านบนภูเขาที่การเข้าถึงนั้นยากๆอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีทุนทรัพย์อะไรเงี้ยในการช่วยเหลือที่มันมากกว่าเรา เราทุนทรัพย์เรายังไม่มีแล้วก็ออกแรงในการช่วยเขาไป สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของปี 2015 หรือว่าปี 2558 เป็นยังไงกันบ้างครับ คิวผมนี่แน่นเลยครับ ปีที่แล้วคือไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้หายกันไปไหนหรอกฮะ คือว่าภรรยาผมเขาก็ได้คลอดน้องออกมา แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ออฟฟิศเขามีโปรเจกต์ยักษ์อยู่โปรเจกต์หนึ่งก็เลยต้องไปทำ แล้วก็รวมถึงก็เบื่อๆก็เลยออกไปเป็นจิตอาสาในบางช่วงครับ ก็ยังถือว่าแม่งยังมีประโยชน์กับสังคมบ้างนะ ดีกว่าเรานั่งเล่นเกมไปวันๆ แต่ก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะฮะ เราต้องเล่นเกมให้มันมีประโยชน์นะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนติดตามทุกคน แล้วก็คนที่คอยตามด่าด้วยนะฮะ ก็ผม อ่านคอมเมนต์หมดทุกคอมเมนต์จริงๆครับ ก็ เม้นอะไรไม่พอใจถูกใจผมอ่านหมดนะฮะ ก็ ฝากเอาไว้ข้างล่าง ยังไงก็ฝาก channel นี้เอาไว้ต่อไปด้วยกันนะครับ ปีหน้าสัญญาว่าคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหา channel นี้แน่นมากครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างอะไรก็ลงตัวแล้ว ก็ ขอลากันด้วยคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ เดี๋ยวไอสัตว์ ยังยังยัง ยังฮะ ยังไม่ได้ Happy New Year กันเลยฮะ ก็เดี๋ยวขอฝากคลิปนี้เอาไว้ Happy New Year สำหรับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับ ขอจากลาไปกับคลิปนี้เลยแล้วกัน ก็สุขสันต์วันปีใหม่ ในปี 2016 นี้ที่จะถึงนะครับ สวัสดีครับ